สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับพระบัญญัติคอมพิวเตอร์กันนะครับโดยวันนี้เราจะนำเสนอสองมาตราได้แก่ มาตราที่เจ็ดและมาตราที่แปดเป็นยังไงไปรับฟังกันเลย มาตราเจ็ด ผู้ใดเข้าถึงโดยมิชอบซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่มีมาตรการป้องกันการเข้าถึงโดยเฉพาะและมาตรการนั้นมิได้มีไว้สำหรับตน ต้องระวังโทษ จำคุกไม่เกินสองปี ปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ มาตราแปด ผู้ใดกระทำด้วยประการใดโดยมิชอบด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์เพื่อดักรับไว้ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ของผู้อื่น ที่อยู่ระหว่างการส่งในระบบคอมพิวเตอร์และข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้นมิได้มีไว้เพื่อประโยชน์สาธารณะหรือเพื่อให้บุคคลทั่วไปใช้ประโยชน์ได้ ต้องระวังโทษ จำคุกไม่เกินสามปี ปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ วันนี้ก็จบกันไปแล้วสำหรับการนำเสนอพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ทางเราก็ขอขอบคุณที่ผู้ฟังอยู่ฟังจนจบโปรดติดตามเนื้อหาใหม่ๆได้วันถัดไปขอบคุณครับ